ไปลองไปขนออยมายัง
ยังเลยครับ
จะมีคนปล้นปะวะ ลองไปขนไหมล่ะ ลองไปขนน้ำมัน เดี๋ยวเราต้องไปทางไหนเนี่ย ออยหู oil field โคตรอยู่ใกล้ hunting zone เลย ไป เราไปเส้นหลักเลย วาดเส้นให้แล้ว ตามเส้นไปเลย
โอเคครับให้ผมนำใช่ไหม
ใช่ หวังว่า จะไม่โดนปล้นนะ
น่าจะเคลียร์นะครับตรงนี้ไม่น่ามีใคร
ถ้าคนมันปล้นมันน่าจะปล้นที่ขายอะกับที่ process
อ๋อ อ๋อ
มันจะรอให้เราทำเสร็จก่อนถึงจะปล้น เดี๋ยวถ่ายจากคันนี้ไปคันนู้นเลย
ไปรถบล็อกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ครับผม อ้าวรถดับแล้ว
มันอาจจะเต็มแล้ว รถบล็อกเต็มแล้ว เดี๋ยวเราเก็บไปให้เต็มตัวก่อนเลย ไปเต็มแล้ว แล้วไป process ต่อ แต่ว่าน้ำมันใกล้จะหมดแล้ววะ คงไม่หมดหรอก กดที่คนนี้เลย ซื้อใบก่อน
ซื้อออย processing อะครับ
ใช่ใช่ แล้วก็กด Oil Processing เสร็จปุ๊บ เข้า safe zone เลยนะ เข้าปุ๊บ ไปที่เลย ขายเสร็จปุ๊บ รีบเข้า safe zone เลยนะ แยกกันเลยไม่ต้องรอ
ตรงไหนฮะ safe zone
คือที่สีเขียวๆอะ
อ๋อข้างบนโอเคครับ
ใช่
ได้ได้ได้
ออกเส้นไฮเวย์จะเป็นไรปะวะเนี่ย เอาละตอนนี้ล่ะ อีก1 กิโลเมตร ข้างหน้านี่เองเราไม่เข้าเส้นทางแล้ว ด่วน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 
เคลียร์ไหมครับ
มามามา คงไม่ปล้นหรอกมั้งคนมันยิงกันเยอะมาก เฮ้ย อุ้ยได้มา900,000โคตรเยอะ ได้ไหมเนี่ย
รถติดเหรอ
รถติดรถติดขายเสร็จยังแล้วมีฮอมามีฮอมาเร็ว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  ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว มีฮอมาไปก่อนเร็วไปก่อนไปก่อน
ไปไปไป
ขายมันยังขายมันยัง
ไม่หมดฮะเหลืออีกหน่อยหนึ่ง ขึ้นได้ปะ
ไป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 ก่อนไปก่อนไปเลยไปเลยถอยหลังถอยหลัง เข้า safe เลยเข้า safe เลย
ไปทางไหนนะ safe zone ข้างบนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ขวาขวาตามเส้นเลย เนี่ยแล้วเขาไปแล้วเขาไป มันมาขายหรือว่ามันมาทำอะไรวะ
ไม่แน่ใจอ่ะไม่กล้าเสี่ยงเหมือนกัน
ใช่ใช่ ไต่เขาไต่เขาอย่าขึ้นเขา อะไรอยู่ข้างล่างๆไป
เหลืออีกประมาณ40อันมั้ง เดี๋ยวผมไอ้นี่ฮอมาก็ได้
ใช่ใช่ อันนี้ได้มา900,000แล้วได้มาเท่าไหร่แล้ว
400,000เลยครับ
อ๋อโอเค เดี๋ยวค่อยเอาพอมาก็ได้ฮอใครวะ
พื้นที่เซฟโซน ห้ามก่ออาชญากรรมทุกรูปแบบ
เย้ถึง safe zone แล้ว เฮ้ยเนี่ยอีลำเนี้ยแหละ
ให้แล้วครับเออนะไอ้ลำนี้แน่เลย
ใช่ใช่เลย มันกำลังจะดูเชิงเราว่าเราจะไปไหนต่อหรือเปล่าแน่แน่
นั่นแหละมันรู้ว่าเรายังขายไม่หมดหรือเปล่า
ใช่
มันจอดแล้ว
มันไม่จอดมันอาจจะดูลาดราวเรา ตำรวจยิงแล้ว เฮ้ยแต่มันก็ไม่มีปืนไอ้คนเนี้ย เพราะว่ามันทำงาน
ไหนอะมันไอ้นี่เหรอลงจอดแล้วเหรอ
ใช่ใช่มันไปเก็บเงินละมันอาจจะไปขายมาแล้วหรือเปล่า คงจะไม่ใช่เทียบบินมรณะเนาะ
เชื่อใจผมเชื่อใจผม
เดี๋ยวไปขายต่อนะ เอาชัวร์ดีกว่าเมื่อกี้คือไม่อยากจะเสี่ยงไงถ้าแบบว่า มัวแต่รอแต่รอแล้วมันมาปล้นเราเราจะเสียหมดเลยอันนี้ก็เสียเวลานิดหน่อยก็ไม่เป็นไร หลังคาหลังคา autopilot ค่อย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 ๆโอ้ ได้ ได้มา50,000โธ่ ตอนนี้มีในตัวอยู่50,000 50,000มีเท่าไหร่
มี544,000แล้วก็800กับอีก
540,000ทั้งหมด1,990,000หารสองได้คนละ 995,000ซื้อฮอดีกว่า
โอ้ยคนละเกือบล้านเลย นี่ได้เกือบล้านเลยนะ
เอาเพิ่งมาเหรอวันนี้
แหมอยากนั่งฮอหมอจังเลย
เมื่อวานไปทำงานไม่ใช่เหรอ
ได้ครับ
นี่เราไปโพส
โพสได้เหรอ
ได้เราเป็นผู้เล่นใหม่โพสได้อยู่
อ๋อโอเคครับโอเค
ไปโพสเลยพาเพื่อนพา ตาม
ครับหมอ
กด END กด END ลดเสียงอ่ะ กดปุ่ม END
ลดแล้วได้60แล้ว
ขับคันนี้ไม่เป็น
มันขับง่ายมันขับง่ายอยู่
แบบนี้ไม่เคยขับเลย
ง่ายนะไม่ขับยาก ลองดูก็ได้ ลองดิลองเดี๋ยวชุบให้ถ้า
เก็บล้อได้ไหมครับ
โอเค
ตายอ่ะ ฮะ
เก็บล้อได้ไหมครับ
เก็บไม่ได้
หมอมันขึ้นยังไงอ่ะ
มันเก็บไม่ได้
มันเอาขึ้นยังไง
ครับครับ
เอาขึ้นกดตัว S ถ้ารอบมันได้อ่ะกดตัว S มันจะเชิดหน้าขึ้นเนี่ยเราอย่าเพิ่งขับไปเราลอง
อ๋อ
คุมใบอันนี้ข้างหลังดูดิลองกด W มันจะขึ้นข้างหน้าข้างหลังอ่ะซ้ายขวาเห็นไหม มันจะมาขับตามไอ้นี่เลยใบพัดอ่ะ เราอย่าเพิ่งสตาร์ทเครื่องนะลองดูหางเสืออะไรพวกนี้เราลองมาขับดู หันซ้ายหันขวาอะไรประมาณเนี้ย ถ้าพร้อมแล้วก็กด shift เลย shift สตาร์ทเครื่องไปได้เลย
<laughs> ชนกันแล้ว ชนกันแล้ว ไม่น่าจะระเบิดมั้ง ระดับนี้ ตอนลงอะกูลืมถามตอนลง ไอ้นั่นมันไปไหนล่ะ ขับไปยังอะ เราจะ ลองลงดิ อืม โอ้โห ขับจรวดเลยเหรอ แล้วความเร็วยังไงวะ เพื่อนตายแล้วว่ะ กูน่าจะเป็นรายต่อไปอ่ะ มันลงจอดยังไงอ่ะ แล้วความเร็วอ๋อแล้วความเร็วอยู่ เอ้ยยอด สวยงามสวยงาม เย้
พื้นที่ safe zone ห้ามก่ออาชญากรรมทุกรูปแบบค่ะ
ฮอผมตกไปแล้ว อ้าว ระเบิดปะเนี่ย
ไม่ไม่ระดับนี้
เอื้อ